เฮ้ยสะใจเออเฮ้ยยืนทำไมพวกมันพวกมันอ่ามันต้องอย่างนั้นคนเราลูกผู้ชายเว้ยต้องลุมต้องลุมเฮ้ยต่อยดิเออต่อเอาเอาตีเข่าตีเข่าตีเข่าเฮ้ยมึงยืนทำไมนี่วะลูกผู้ชายต้องลุมเออลุมเลยเออเออไปไปไปอุ้ย
เฮ้ยพวกเองสองคนอยู่ได้แล้ว
เออ สองคนนะหยุดได้แล้วหลวงพี่ครับผมห้ามมันตั้งนานอ่ะมันไม่ยอมเชื่อผมเลยครับ
ไปหลวงพ่อเรียก
โอ้ย
อยากนะ อยากมวยนะเว้ย
แค่ไข่ใบเดียวเอง
อยากโดนอีกเหรอ
ไม่ยอมดูวะ
เอออย่างนั้นนะเฮ้ยเฮ้ยต่อยเตะต่อยซ้ายเออมึงเตะเข่าต่อยเออต่อยเฮ้ยศอกศอกเฮ้ยลูกผู้ชายต้องลุมมึงยืนทำไมลุมนี่เว้ยต่อยซ้ายต่อยซ้ายต่อย
เฮ้ยพวกเองสองคนอยู่ได้แล้ว
เออพวกเองสองคนน่ะหยุดได้แล้ว กูห้ามตั้งนานเองไม่ยอมหยุดสักทีเลย หลวงพี่ครับ
ไปพ่อเรียก
ผมห้ามตั้งนานอ่ะมันไม่ยอมหยุดเลยครับมันไม่ยอมเชื่อเลยครับผมห้ามมันแล้วห้ามอีกงั้นหลวงพี่ผมไปก่อน เออเออเฮ้ยยืนอยู่ทำไมลูกผู้ชายต้องลุมเว้ย อุ้ย
เฮ้ยพวกเองสองคนอยู่ได้แล้ว
เออมึงสองคนน่ะหยุดได้แล้วแหมกูห้ามตั้งนานไม่ยอมหยุดหลวงพี่ครับ
ไปหลวงพ่อเรียก
นี่ผมห้ามมันตั้งนานมันไม่ยอมเชื่อเลยครับผมไปก่อนนะครับ เอออย่างนั้นอย่างนั้นลูกผู้ชายต้องลุมเว้ยต้องลุมลุมเลยเออสะอุ้ย
เฮ้ยพวกเองสองคนอยู่ได้แล้ว
เออเองสองคนน่ะหยุดได้แล้วกูห้ามตั้งนานไม่เชื่อฟังเลย หลวงพี่ครับผมห้ามมันตั้งนานอ่ะมันไม่ยอมเชื่อผมเลยครับมันต่อยกันต่อยกันผมไปดีกว่าหลวงพี่
ไปหลวงพ่อเรียก
เฮ้ยไอ้เก่งแกใช่ไหมที่เอากับข้าวฉันมากินเหรอบอกมา
กับข้าวอะไร
ก็อยู่ในตู้กับข้าวไง
เอ้า
ของวัดของวัดของวัดบ้าอะไรก็แบ่งกัน พูดอย่างนี้ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทะเลาะกันอยู่ได้เป็นข้านะเว้ยต่อยแล้ว ต่อยกันด้วย เออต่อยต่อยเฮ้ยเฮ้ยมึงยืนอยู่ทำไมลุมมันเด้ลุมเออลุมอ่าลูกผู้ชายต้องลุมเว้ยเอาอย่างนั้นอ่ะเอาเลยเออต่อยไปเออเฮ้ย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  หลวงพ่อเรียกโว้ย เฮ้ยออกไปออกไป เฮ้ยออกไปหลวงพ่อ ไป
พ่อเรียก
เอา
อ้าว
อย่าทำให้
ยี่เลย
แกใช่ไหมที่เอากับข้าวฉันมากินฮะบอกมา
กับข้าวอะไร
ก็อยู่ในตู้ข้าวไง
เอ้าก็ของวัด
ของวัดของวัดบ้าอะไรก็เราแบ่งกันแล้วไงใช่เหรอฮะ
เอากินไม่ได้แล้วกินไม่อิ่มอ่ะ
ไม่ไม่พูดอย่างนี้เหรอฮะ
เอามองนู้น
พูดอย่างนี้เหรอ เฮ้ย สิกาเอ้ยอย่าคิดมากเลย ไอ้ดวงมันก็เสียสติไปแล้ว มันไปอ่ะนะ เดี๋ยวมันก็กลับมาเอง นะสิกานะอย่าคิดมากเลย ที่ไอ้ดวงมันเป็นอย่างนั้นน่ะเพราะมันขาดสติ ขาดศีลขาดธรรมะในใจ อย่างพวกเราเนี่ยนะเกิดมาเป็นมนุษย์ ต้องมีธรรมะมีศีลห้า เข้าใจไหม
เข้าใจครับ สาธุ
โทษครับโทษครับขอโทษนะครับขอโทษครับขอโทษครับ นมัสการหลวงพ่อ
อืม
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 อืม โทษครับ
อืม มาแล้วเหรอพวกเอง
เออมาแล้วเหรอ แม่พวกนี้นี่
จำไว้นะ
จำไว้นะที่หน้าที่หลังอ่ะคนบ้านเดียวกันอย่าทะเลาะกัน
อยู่ในวัดเนี่ย
เออในวัดมีศีลมีธรรมอย่าทะเลาะกันที่หลังถ้ามึงทะเลาะกันออกจากวัดไปเลย
อืมออกไปเลย
ออกไปเลย พวกมันน่ะหลวงพ่อ
อืมอุ้ย เถอะไปเถอะไป
ครับ
อืม เรื่องไม่น่าจะทะเลาะกัน เองสองคนน่ะกินข้าววัดมากี่ปีแล้ว ฮะ เรื่องแค่นี้เองก็ทะเลาะถึงกับต่อยตีกันมันสมควรไหม และชาวบ้านเนี่ยเขามาใส่บาตรมาทำบุญ และเองอยู่กับวัดและเองเป็นซะอย่างเงี้ย และเองจะให้หลวงพ่อทำยังไง
นี่
ฮะ
หลวงพ่อเชื่อไหมผมห้ามมันเท่าไหร่มันก็ไม่ฟังผม
ใครห้าม
ผมเนี่ย
อ้าว เมื่อกี้ทำไมเนนบอกว่า มหาเป็นคนยุ
อุ้ย เนน มองผิดหรือเปล่า
บาปกรรมนะมหานะมหาบวชแล้วเรียนแล้วเถอะไปไกลๆเถอะไปห่างๆชุดอะไร
โอ้โห กูว่า เอาอีกแล้วชุดอะไร
ไปต้องมีศีลห้านะโยมนะเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วครับ
โทษครับ
สาธุ
โทษครับโทษครับ นมัสการหลวงพ่อ นี่ไอ้พวกสองคนเนี่ยมันต่อยกันผมห้ามเท่าไหร่มันก็ไม่ฟังหลวงพ่อ
อืม
อืม อืม อืมอืม โทษครับ เคยตัว
เองสองคนเนี่ยนะ
ทีหน้าทีหลังอ่ะอย่าต่อยกันรู้ไหม
ในวัดเนี่ยนะ
ในวาเนี่ยคนเราต่อยกันมันจะบาปกรรมรู้ไหมโว้ย บอก
เอ็งเป็นลูกศิษย์วัด
ใช่ลูกศิษย์วัดแล้วมาทำกันเองอย่างเงี้ยมันดีไหม ใช่ไหมหลวงพ่อ
ออกไป
ออกไป มันนะหลวงพ่อ
อืม
อุ้ย ผมอ่ะ
เธอไปไกลๆ
โน่น
เธอไปนั่งโน้น ท่านมหานี่พูดจาเออ เอ็งทะเลาะกันทำไมฮะเอ็งเป็นลูกศิษย์พระเอ็งอยู่กับวัด เอ็งทะเลาะกันเพราะเรื่องแค่แย่งของกินกันแค่นี้ถึงกับลงไม้ลงมือ และชาวบ้านเนี่ยที่เขามาทำบุญใส่บาตรเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไง หืม เข้าใจไหม คราวหน้าคราวหลังน่ะ อย่าให้เกิดเรื่องอย่างนี้ออกอืมเราเนี่ยต้องรู้จักศีลห้า เข้าใจไหมโยม
เข้าใจแล้วครับ สาธุ
โทษครับโทษครับขอโทษนะครับขอโทษครับโทษครับโทษครับ นมัสการหลวงพ่อ นี่หลวงพ่อ ไอ้สองตัวเนี่ยมันต่อยกันในวัดผมห้ามเท่าไหร่มันก็ไม่ฟังเออดูสิในวัดในวามันยังต่อยกันได้
อืม
อืม อืมอืม
อืม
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 อุ้ย โทษหลวงพ่อเคยตัว อืมอืมอืมบอกก็ไม่บอก
เอ็งสองคนเนี่ยนะ
ทีหน้าทีหลังอ่ะอย่าต่อยกันนะโว้ย ในวัดในวามันบาป นะพ่อ
หลวงพ่อว่า
พวกเองเนี่ยถ้าต่อยกันอีกที ไปข้างนอกวัดเลย
ไปเลย
ไปเลย
ไป
ไป พวกมันน่ะหลวงพ่อ
อืม
อุ้ย ผมอ่ะ
เถิบออกไปเลย
อุ้ยพ่อก็
อืมมาหาเนี่ย แต่งตัวอะไร
วัยรุ่น
เอ็งสองคนเนี่ยนะ มาทะเลาะเบาะแว้งกันเอง เอ็งเนี่ยอยู่วัดมากี่ปีแล้ว ฮะ
นมัสการหลวงพ่อนี่หลวงพ่อไอ้สองตัวเนี่ยมันต่อยกันในวัด ผมห้ามเท่าไหร่มันก็ไม่ฟัง
อืม
อืม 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 อุ้ย โทษหลวงพ่อ เคยตัว นมัสการหลวงพ่อนี่หลวงพ่อไอ้สองตัวเนี่ยมันต่อยกันในวัด ผมห้ามเท่าไหร่มันก็ไม่ฟังอ่ะหลวงพ่อ
อืม อืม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 
อืม โทษครับหลวงพ่อเคยตัว
อืม เอ็งสองคนเนี่ยนะ
ทีหน้าทีหลังนะอย่าต่อยกันในวัดเอาเว้ยมันบาป
ในวัด
ในวาเองยังต่อยกันอีกเหรอวะ ไป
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 มันน่ะหลวงพ่อ
อืม
อุ้ย
เธอไปไกลๆ เอ็งสองคนเนี่ยอยู่วัดมากี่ปีแล้วฮะ เอ็งกินอยู่กับวัดนอนอยู่กับวัดแล้วกลับไอ้แค่เรื่องแค่นี้เอง
อ้าวเฮ้ยหมาเองมาแล้วเหรอ
โยมข้าพาคนมาให้เองละ
ดี งั้นเดี๋ยวเองกลับไปรอที่หมู่บ้าน เดี๋ยวเรากลับไป เจอกันที่หมู่บ้าน เฮ้ยเองสองคน เดี๋ยวจัดการ ให้เรียบ อย่าให้เหลือ ไป จัดการได้เลย ครับ
เอ้ยไอ้ดวงอะนะที่มันเสียสติไปอะเพราะความโลภ หืม ขาดศีลขาดธรรมะ คนเราเนี่ยนะถ้ารู้จักนะ ประพฤติตนในศีลในธรรมนะ ปัญหามันก็จะไม่เกิด ไอ้ดวงอะมันไปเนี่ย เพราะได้ข่าวว่าโลภในสมบัติจะไปหาสมบัติหาอะไรเสียสติไปซะแล้วเดี๋ยวมันก็คงกลับมาเอง ดูนู่นก็อีกคนนึง อืม นั่นก็เสียสติไปซะละ ตั้งแต่กลับมาจากในป่าได้ข่าวว่าขึ้นเขาเข้าป่าไปหาอะไรเมืองลับแลหาสมบัติหาอะไรดู เฮ้ยขาดศีลขาดธรรม เราเนี่ยเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยศีลห้าเนี่ยปฏิบัติซะให้ได้ เข้าใจไหมโยม
ใช่แล้วครับ สาธุ
ใช่แล้วค่ะ สาธุ
เฮ้ยดูมันดูมัน หาอะไรของมัน หมดที่พึ่งก็เข้ามาในวัด
หลวงพ่อเจ้าคะฉันอยากจะให้หลวงพ่อช่วยนั่งทางในดูถึงไอ้ดวงลูกชายฉันค่ะ มันหายไปตั้งหลายวันแล้วเจ้าค่ะ
เอ้ยสิกาเอ้ยทางนงทางในอะไรกัน เวทมนต์คาถานั่งทางในพลังจิตอะไรนะโอ้ย ธรรมะสิโยมที่ไอ้ดวงมันหายไปเนี่ยเพราะมันโลภ มันขาดศีลขาดสติมันไม่มีธรรมะในใจโยมมันหายไปอ่ะ เดี๋ยวมันก็กลับมา เชื่ออาตมาเถอะคนเราเนี่ยนะอย่าโลภมากเข้าใจไหม มีแค่ไหนก็แค่นั้นยึดมั่นในศีลในธรรม ดูตัวอย่างนุ่นเห็นไหมนั่นก็อีกคนนึง ได้ข่าวว่าลงมาจากเขาเข้าไปในป่าไปหาสมบัติไปเมืองลับแลอะไรเนี่ยแล้วกลับมาเป็นยังไงดูสภาพ ก็ต้องมาพึ่งวัด
หลวงพ่อเจ้าคะช่วยนั่งทางในให้ฉันเลยค่ะ ไอ้ดวงลูกชายฉันหายไปตั้งหลายวันแล้วเจ้าค่ะ
โอ้ย พี่กา ทางนงทางในอะไรกันหืมวิชาอาคมเวทมนต์คาถานั่งทางใน ศีลธรรมะ อาตมาว่าสำคัญกว่าเยอะนะโยมนะไอ้ดวงที่มันหายไปเนี่ยเพราะความโลภ มันขาดศีลขาดธรรมะในใจ ดูอย่างนั่นอีกคนหนึ่งเห็นไหม เป็นตัวอย่าง เฮ้ยได้ข่าวว่าเพิ่งลงมาจากเขาเข้าไปในป่าไปหาสมบัติ ไปเมืองลับแลอะไรของเขาก็ไม่รู้แล้วดูลงมาสภาพเป็นยังไงก็ต้องมาอาศัยวัดมาพึ่งบารมีพระพุทธองค์ โยมทุกคนนะมีศีลห้าไว้ในใจและปฏิบัติให้ได้ เข้าใจไหมโยม
โอ้ยมันเป็นยังไงวะ กูหามันจนมันก็ไม่เจอเฮ้ยโอ้เจอแล้ว ไม่ใช่ หลวงพ่อ ดูนี่มันไปไหนหมดแล้วเฮ้ย ไหนว่าเอาทองไปไหม <laughs> ว่าแล้วแม่กูบอกแล้วไหมชาติอ้าวมึงมาหากูทำไมอ่ะมึงตายแล้วไม่ได้อะไม่ได้มึงมาทำไม กูไป กูยอมแล้วไปจัดการ พามาเลย กูมีทอง กูมีมากมายก่ายกอง กูจ่ายให้มึงได้เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านก่อนพวกมึงรวย รวยเหมือนกูเนี่ยเห็นไหม <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรเฮ้ยกูไม่เอา กูไม่ อย่า
มองหลวงพ่อ มองมา ขำๆหน่อยมาแย่งกันพูดอะ ยิ้มยิ้ม เออ มองหลวงพ่อ มองคนบ้า มองหลวงพ่อ